แล้วมาตรงกับของจีนเนี่ยดอกไม้เนี่ยมีอยู่8เซียนเนี่ยมีอยู่เซียนหนึ่งเขาเรียกว่าเซียนกูเนี่ยใช้ดอกไม้รักษาคน
ยังไงนะคะอาจารย์
เขาคือเหมือนกับว่า
อธิบายให้ฟัง
ใน 8เซียนเนี่ยบางคนก็ถือใบพัดบางคนก็ถือน้ำเต้า
ค่ะ อ่า
บางคนก็ถือตะกร้าในตะกร้าก็คือมีดอกไม้
มีดอกไม้อยู่
ใช้ดอกไม้รักษาคน
อ๋อ
นี่เป็นที่มา คือทุกอย่างมันเป็นประเพณีหรือของโบราณ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่เชื่อมันก็ไม่ผิดแต่เชื่อไว้ก็ไม่มีอะไรที่เสียหาย
ก็ไม่เสียหายลองทำดู
ถูกไหมล่ะ ถูกต้องเหมือนกับว่า
นะคะ
บางทีเนี่ยเราไป งานศพเราขึ้นรถเนี่ยเราไม่เคยเรียกชื่อเลยนะกลับมา
ค่ะ
เราก็เอารีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลยเราก็ไม่รู้ใครไงขึ้นมันก็ขึ้นมาเพราะว่าเราอนุญาตให้เขามาแล้วคือ
อา อ๋อเราไม่ได้เรียกชื่อเนาะไม่ได้เจาะจง
ไม่ได้เรียกชื่อทั้งพระทั้งอะไรคือยอมเพราะว่าเราเป็นคนเรียกเขาเข้าบ้าน
ค่ะค่ะ
นะเรียกเขาขึ้นรถพอมาถึงบ้านก็ยังไม่กลับไม่ยอมเข้าบ้านอีกก็รีบมาเร็วๆเข้ามาเลยก็เข้ามาก็ไม่รู้ใครต่อใครเข้ามาถามว่าทำไมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำไมถึงไม่เข้านะทำไมถึงยังเข้าได้อยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแต่ถ้าสมมติในกรณีที่เราไปคนเดียวเราเข้ามาถึงเขาจะตามมามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ช่วยเรา
ค่ะ
ไม่เหมือนกันเพราะเราไม่ได้เรียกชื่อเขาแล้วก็ไม่ได้นิมนต์เขาเข้ามาด้วย
อ๋อ
อาจารย์ถึงบอกว่าอันนี้อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะเพราะว่าอาจารย์บอกนะครับว่าศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่จะว่าลึกลับไหมมันก็ไม่ได้ลึกลับมันพิสูจน์ได้ว่าด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผลนะครับมาทดสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ลองนึกในใจว่าเวลาเราไปงานศพเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงเราไม่กินอาหารบนในงานศพ
อืม
ไม่มีใครรู้นะอาจารย์เดี๋ยวค่อยไปเฉลยทีว่าทำไมถึงเราป่วยไม่มีสาเหตุ ใช้ดอกไม้เนี่ยใส่น้ำมนต์เอามาอาบนะถามว่าเราอาบแล้วคนอื่นอาบได้ไหม
ค่ะ
มีคนถามนะอาบได้ไม่ผิดยิ่งอาบไปยิ่งล้างเขาบอกอาจารย์ถ้าสมมติช่วงนี้ดวงดีนะเอามาอาบมันจะล้างสิ่งที่มันอาจารย์บอกไม่มี
ไม่เกี่ยวกัน
ล้างสิ่งที่ดีไม่มีมีแต่ล้างสิ่งที่ไม่ดีมีเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะบางอย่างเรามองไม่เห็นนะในเมื่อมองไม่เห็นเราจะสรุปได้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คุณไปหาหมอทุกที่แล้วมันไม่หายอ่ะทำไมเอาดอกไม้เนี่ยมันหายอ่ะ
ไม่รู้สาเหตุเนาะ
มันไม่ต้องใช้เงินไง
อืม
อาจจะใช้เงินแค่เติมน้ำมันไปเอาแค่นั้นเองวัดไหนก็ได้
ค่ะ
นะอาจารย์
พยายามทำให้ครบ7วัน
ถูกต้องอาบให้ครบ7วันแค่7ดอกหรือ7สีก็ได้เอามาใส่ถุงรวมๆกันก็ใส่ลงไปก็อาบนะพอพรุ่งนี้ก็ไปใหม่ทำอยู่อย่างเนี้ย
ค่ะ
เบาขึ้นเลย
โอ
นะ
้